명사에게บวก 까지 ชึบ 명사 คือคำนาม 에게 แปลว่า จาก 까지 คือถึง หรือ 명사 คำนาม 부터 ตั้งแต่ 까지 ถึง มาดูตัวอย่างการใช้งานดีกว่า ตัวอย่างบอกว่า 집에서 학교까지 가깝습니다. 집에서 학교까지 가깝습니다. 집 บ้าน 에서 จาก 학교 โรงเรียน 까지 ถึง 가깝습니다 ใกล้ ใกล้ ถ้าไกลคืออะไรคะ 멀다 แปลว่าไกล 집에서 학교까지 가깝습니다. จากบ้านถึงโรงเรียนใกล้ ก็คือบ้านและโรงเรียนอยู่ใกล้กัน ต่อมา 9시부터 오후 5시까지 일합니다. 9시부터 9นะคะ 시 โมง 부터 ตั้งแต่ 오후 오후 คืออะไรคะ ช่วงบ่าย ถ้าช่วงเช้าคืออะไร โอจอน ช่วงเช้า ก่อนเที่ยงนะคะ อันนี้คือก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยง ถ้าหลังเที่ยงเป็นโอฮู โอฮูทาซอชี ทาซอชี 5โมง กาจี ถึง 일합니다 ทำงาน มองเห็นตัวหนังสือไหมคะ ขยายนิดนึงเนาะ ต่อมา โอชอน ยังไงอะยังไม่ได้แปลเนาะ ทำงานตั้งแต่9โมงถึง5โมงเย็น หรือตั้งแต่9โมงถึง5โมงเย็นเนี่ยทำงาน ต่อมา 5,000원부터 10,000원까지 있어요. 5,000원부터 10,000원까지 있어요. 5,000 เท่าไหร่คะ 5,000 5,000 วอน 부터 ตั้งแต่ มันคือเท่าไหร่หมื่น วอน วอนนะคะ 까지 ถึง 있어요 มี สมมติว่าเราไปถามแม่ค้าว่า มีแตงโมขนาดกี่วอนบ้างคะ แม่ค้าก็จะบอกว่า 5,000원부터 10,000원까지 있어요 มีตั้งแต่ 5,000 วอนถึง 10,000 วอน ก็คือจากเล็กมากๆ ถึงใหญ่มากๆนะคะ 5,000 10,000 จำนะ จำนะคะ ต่อมา 하숙집에서 시내까지 멉니다. 하숙집에서 시내까지 멉니다. 하숙집 บ้านพักนะคะ เป็นที่พัก 에서 จาก 시내 ในเมือง 까지 ถึง 멉니다 ไกล มาจากคำนี้รากศัพท์นะคะ 멀다 ที่เราบอกกันไปเมื่อกี้นี้คำนี้นะ จากบ้านพักถึงในเมืองไกล ก็คืออยู่บ้านนอกนั่นเอง บ้านพักอยู่นอกเมืองนะคะ จากบ้านพักถึงในเมืองไกล ใช้อย่างนี้เลย ต่อมา 월요일부터 금요일까지 공부합니다. 월요일 วันอะไรคะ วันอะไร ตอบเสียงดัง ตอบให้แม่หันมามองเลย 월요일 วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ 부터 ตั้งแต่ 금요일까지 금요일 วันอะไร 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 วัน 월요일부터 금요일까지 공부합니다. เรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หรือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เรียน เลือกจำนะคะ ต่อมา 구두가 10,000원짜리부터 20,000원짜리까지 있습니다. 구두 รองเท้า รองเท้าคัชชูนะคะ สไตล์นั้น กา ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและขอโทษค่ะ ใช้ชี้คำนามที่ไม่มีตัวสะกดในประโยคนี้ ตัวนี้จะเป็นประธานของประโยคนะคะ มัน 10,000 วอน วอนนะคะ จารี มูลค่า หรือราคานะคะ 부터 ตั้งแต่ 2만 2만 วอน 짜리 มูลค่านะคะ 까지 ถึง ตายเลื่อนเลื่อนเลื่อนจดไม่ทันใช่ไหมคะโอเคถึง 있습니다 มี 구두가 10,000원짜리부터 20,000원짜리까지 있습니다. รองเท้า มี ตั้งแต่ราคา 10,000 วอนถึง ราคา 20,000 วอน ต่อมา 미국에서 한국까지 몇 시간 걸려요? 미국에서 한국까지 몇 시간 걸려요? 미국 อเมริกา 에서 จาก 한국 เกาหลี 까지 ถึง 몇 แปลว่ากี่นะคะ 시간 ชั่วโมง 걸려요 걸려요 ใช้จุดจุดจุด ตัวนี้นะคะมักจะมาคู่กัน 시간을 들 걸리다 ตัวนี้สองคำมาเป็นเซตอย่างนี้นะคะแปลว่าใช้เวลา พี่คะพี่ตกตรงนี้ถูกต้องค่ะพี่ตกตรงนี้สังเกตเก่งมากค่ะใส่เข้าไปด้วยนะ 미국에서 한국까지 몇 시간을 걸려요? จากอเมริกาถึงเกาหลีใช้เวลา กี่ชั่วโมง 몇 시간 걸려요? ใช้เวลาเท่าไหร่ ต่อมา 아침 6시부터 6시 30분까지 운동합니다. 아침 เช้า 6시 โมง 부터 ตั้งแต่ 6시 30분 ถึง 6 โมง 30 นาที 까지 ถึง 운동을 합니다. ออกกำลัง 아침 6시부터 6시 30분까지 운동합니다. ออกกำลังตั้งแต่ 6 โมงเช้า ถึง 6 โมง 30 นาทีโถ ใส่ถุงเท้าก็หมดเวลาแล้วมั้งเนี่ย ต่อมานะคะ 겨울을 12월에서 2월까지입니다. 겨울을 겨울 ฤดู ฤดูอะไรคะ หนาว 은 ใช้ชี้คำนามที่เป็นการเน้นย้ำและมีตัวสะกดนะคะ 12월 เดือนธันวา ธันวาคม วอนแปลว่าเดือนนะคะ เอซอจาก 2월까지 2월 คือเดือนอะไรกุมภา 까지 ถึง 입니다 เป็นอยู่คือนะคะ 겨울은 12월에서 2월까지입니다. ฤดูหนาวน่ะมีตั้งแต่ฤดูหนาวคือตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ จดคำศัพท์ทุกคำ